เมื่อเราบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติ ซึ่งเป็นการบูชาด้วยการบูชาอันสูงสุด บูชาด้วยจิตภายใน นี่เขาเรียกว่า รักษาพระสัทธรรมไม่ให้เสื่อม รักษาไว้ด้วยจิตภายใน ธรรมะของพระพุทธองค์ ก็ไม่เสื่อมไปจากจิตของเรา รู้ได้ยังไง รู้สึกจากข้างใน ความรู้สึก ที่สนทนากัน คือไม่ใช่แค่รู้ แต่รู้สึก รู้ชัดไปในความรู้สึก รู้สึก ในความรู้สึก คือเห็นความไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไป เห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นทุกข์นั้นก็ดับไป เห็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป เห็นไปตลอดเวลา นี่เขาเรียกว่ามองกลับเข้าข้างใน ปัญญาที่มีอยู่ปกติเราส่องออกไปข้างนอก แต่นี่เราส่องกลับเข้าข้างใน ส่องกลับเข้ามาที่จิตข้างใน เลยเห็นแต่สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา เกิดแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ไม่เจอตัวเราในที่ไหนๆ เมื่อเห็นอย่างนี้มารย่อมวัดไว้ไม่ได้ ย่อมไม่ตกอยู่ในบ่วงของมาร เพราะจิตข้างในมันรู้สึกของมันอยู่ ถอนความรู้สึกเป็นเราออกไปทุกเมื่อ เมื่อนั้นมัจจุราชก็มองไม่เห็น ทำไมมัจจุราชมองไม่เห็น ก็เราไม่เจอตัวเราในที่ไหนๆ เจอแต่ทุกข์ที่เกิด เจอแต่ทุกข์ที่ดับ ถอนตัวตนออกไปทุกเมื่อ เจอสิ่งที่ชอบ ก็ไม่ไปเพลิดเพลินในสิ่งที่ชอบ เจอสิ่งที่ไม่ชอบ ก็ไม่ไปขัดเคืองในสิ่งที่ไม่ชอบ นี่ก็เลยเราถอนความยินดียินร้ายออกไป ถอนราคะ ความเพลิดเพลินยินดีออกไป ถอนนันทิคือความเพลิดเพลินออกไป ถอนปฏิฆะคือความขัดเคืองออกไป เพราะฉะนั้นพอเราสำรวจอย่างนี้เสมอๆ เราไม่ไปยินดีในเรื่องที่ชอบ เพราะเรายินดีในเรื่องที่ชอบ เราจะกลัวเรื่องที่ไม่ชอบ แต่พอเราวางจิตภายใน กลับมาอยู่ที่จิตข้างใน เรื่องที่ชอบ ก็ไม่ไปยินดี เรื่องที่ไม่ชอบขึ้นมา ก็ไม่ขัดเคือง ไม่ยินดีในการได้มา ไม่ได้ขัดเคืองในการเสียไป ข้างในก็เลยสงบสุข ตั้งมั่นและเห็นความจริง เห็นแต่สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วดับไป ไม่เจอตัวเราในที่ไหนๆเงียบข้างในมันเลยสงบ ไม่ได้เงียบเหงา ถ้าเงียบเหงามันเงียบแล้วมันคิดอยู่ มันรอคอยบางอย่างอยู่ คนทั้งหลายเงียบ เลยเหงาอยู่คนเดียวไม่ได้ แต่พอเราอยู่ที่จิตข้างใน มีธรรมเป็นที่พึ่งที่เกาะเลยมีกัลยาณมิตรข้างใน นี่เขาเรียกว่ามีพระตถาคตเป็นกัลยาณมิตร สัตว์โลกผู้มีความเกิดแก่เจ็บตายก็พ้นจากเกิดแก่เจ็บตายได้ มีความเศร้า มีความร่ำไรลำพันธ์ไม่สบายใจคับแค้นใจ ก็พ้นได้ เพราะฉะนั้นอาศัยพระพุทธเจ้าในความรู้สึกข้างใน นี่เขาเรียกว่าพระพุทธองค์ฝากไว้ให้ ฝากไว้กับพุทธบริษัท พอเรารู้สึกข้างในไปเนืองเนือง รู้สึกไปเนืองเนือง ไม่ว่าอะไรจะขึ้นมาก็ตามมันจะขึ้นมาเหมือนเรากำลังขุดดิน เจอตะขาบเจออึ่งอ่างเจออะไรก็ตามเอาออกเอาออกเอาออก เช่นเดียวกันเราขุดเข้าไปข้างในที่จิตข้างในเราเอง มันก็คุยออกมา น้อยใจเสียใจขัดเคืองคับแค้นเพลิดเพลิน เรามีหน้าที่แค่เอาออก แต่สิ่งสำคัญในการสังเกตคือ ของทั้งหมดที่กำลังเอาออกไม่ใช่ของใคร ไม่มีใครเป็นเจ้าของ แล้วจะเคลียร์ง่ายเช่นเดียวกัน น้อยใจเสียใจคับแค้น มันเป็นเพียงอารมณ์ความรู้สึก ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เราก็แค่เอาออกเอาออกเอาออก พอเอาออกปุ๊บ ข้างในก็เหลือแต่ผู้สงบข้างใน เหลือแต่พระผู้สงบที่ไม่มีกิเลส เพราะที่มีมันเราเอาออกเอาออก ถอนความรู้สึกเป็นเราออกไปตลอดเวลา เราจะเจอพระผู้สงบที่อยู่ข้างใน เหมือนตอนที่หมอปั้นเคยมาเล่าให้ฟังที่ว่าปุ๊บ พอกำเหรียญหลวงพ่อปุ๊บ ข้างในมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วข้างในมันก็แยกออกมา นั่นนะตรงนั้นน่ะสำคัญเพราะว่า พอข้างในแยกออกมา มันก็แค่รู้แค่เห็น แล้วร่างที่เป็นธาตุสี่เนี่ยดินน้ำลมไฟที่มันแสดงของมันให้อยู่ ก็ให้เห็นอยู่ว่ามันไม่ใช่เรา พอแยกออกมาอย่างนั้นจะเห็นชัด แม้ในปัจจุบันเราก็เห็นร่างนี้นั่งอยู่ ร่างนี้มันคิดอยู่ ร่างนี้เจ็บปวดเมื่อยอยู่ ร่างนี้มีอารมณ์ความรู้สึกอยู่ ก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างนี้ เนื่องด้วยร่างนี้ ภายในข้างในที่แยกออกมาเนี่ยที่เห็นอยู่ รู้อยู่อย่างนี้ ก็เห็นแค่ร่างนี้ กำลังแสดงอยู่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา มันจะแสดงรูปแบบต่างๆให้เป็นทุกรูปแบบ เพื่อให้เราติดในบ่วงนั้นให้ได้ แต่พอข้างในเราเคยแยกมาปุ๊บ เราก็เห็นอยู่อย่างนี้ ก็รู้อยู่อย่างนี้ ย่อมคลายการยึดติด ย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เคยหลงไปยึดติด เมื่อเบื่อหน่ายก็เลยไม่ไปเพลิดเพลิน เมื่อคลายการยึดติด ก็ไม่ถือมั่น จิตย่อมหลุดพ้น เพราะไม่ยึดมั่น เราสังเกตข้างในไปทุกๆขณะ ที่ทั้งหมอเปอร์ได้พูด โยมวิบูลย์ได้พูด ทั้งโยมเบิร์ตได้พูด และทั้งหมอเปอร์ หมอปั้น หมอแนน หมอปูเป้ได้พูด พูดเรื่องราวที่ต่างกัน แต่สังเกตว่ามันมีการผ่าน ติดยังไงแล้วผ่านยังไง พระพุทธองค์ถึงสอนว่าเราต้องรู้จักคุณของมัน และรู้จักโทษของมัน และรู้จักวิธีออก เพราะฉะนั้น ทุกอย่างมันมีข้อดีเราจึงไปติดกับมันอยู่ ทุกอย่างมันมีโทษเราเลยเบื่อหน่ายมัน แต่เราไม่มีทางออก แต่พอเราละความเพลิดเพลินพอใจในสิ่งนั้น เราเลยหลุดออกมาได้ด้วยการฝึกจิต ถึงดีใจก็ไม่ไปเพลิดเพลิน ถึงคับข้องใจ ก็ไม่ไปเพลิดเพลินขัดเคืองกับมัน ถอนการยึดติดออกไปทุกๆขณะ พอเห็นอยู่อย่างนี้ พอรู้อยู่อย่างนี้ เราก็เห็นร่างนี้นั่งอยู่ ร่างนี้มันกำลังคิดอยู่ข้างใน มันจะคิดกี่ร้อยเรื่องมันก็เป็นเรื่องของร่างนี้ไม่ใช่เรา ไม่ว่าความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ ความทรงจำ การคิด การดู การรู้ การเห็น ก็อยู่ในร่างนี้ นี่เขาเรียกว่าอุปาทานขันธ์ห้า มันยึดเป็นเราอยู่ พอข้างในมันเห็นการเกิดดับแล้วมันแยกออกมา มันก็เห็นแล้วแล้วว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา แม้จะต้องจากร่างนี้ไป ก็เป็นเพียงร่างนี้จากไป ไม่ใช่เราตาย นี่เขาเรียกว่าถอนการยึดติด เพื่อข้ามสู่ฝั่งที่ปลอดภัย ส่วนร่างนี้เป็นที่ที่ไม่ปลอดภัย อย่าเอามาเป็นตัวเรา อย่าเอามาเป็นของเรา โลภโกรธหลงทั้งหมดมันเนื่องด้วยร่างนี้ พอร่างนี้ไม่ใช่เรา ก็ไม่มีว่าเราโกรธ เราโลภหรือเราหลงไป มันเล่นงานก็เล่นงานที่ร่างนี้ เล่นงานเราไม่ได้ เพราะไม่มีเราอยู่ในร่างนี้ คนทั่วไปจึงเรียกว่าตาย เพราะยึดติดร่างนี้ แต่ผู้ที่หลุดพ้นนั้นจึงเรียกว่าเข้าสู่นิพพาน เพราะไม่ยึดมั่น เรากำลังเดินทางตามพระพุทธองค์ผู้ที่ผ่านไปดีแล้ว พ้นไปดีแล้ว พบสุขที่แท้จริงแล้ว แพทย์หลายๆคนช่วยรักษาโรคทางกาย ช่วยคนไว้มากมาย ตอนนี้เราจะมารักษาโรคทางใจ ช่วยคนไปด้วย ทั้งทางกายและทางจิตใจข้างใน ด้วยการฝึกจิต เพราะจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ มีสิ่งใดเราเคยล่วงเกินกันไป ผิดพลาดกันไปด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าหรือลับหลังจะรู้หรือไม่รู้ก็ดี อโหสิต่อกัน เราอโหสิ เราให้อภัย เราไม่เก็บภัยใดๆไว้กับตนเอง นี่เขาเรียกว่าให้อภัยเป็นทาน มารทั้งหลายก็ไม่ได้ช่อง ไม่เห็นความผิดใดๆในโลกนี้ เพราะถ้าเห็นความผิดของใคร กิเลสมันก็จะได้ช่อง เพราะมองออกไปข้างนอก พอมองกลับเข้าข้างใน มันก็เห็นร่างนี้ เห็นความคิดที่วนเวียนอยู่ในร่างนี้ ในการให้อภัยนั้น ก็น้อมไปสู่การหลุดพ้นได้ ภายในก็สงบไปเรื่อยๆ เราแผ่เมตตาอันปราศจากภัยเวรไปทั่วทั้งสิบทิศไม่มีประมาณ ทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง ออกไปไม่มีประมาณกว้างขวางไร้ขอบเขต เทวดาที่คุ้มครองอยู่รอบกาย รอบบ้านทั้งสิบทิศ ได้อนุโมทนากุศลในการนี้ นึกถึงพ่อให้พ่อมีความสุข นึกถึงแม่ให้แม่มีความสุข นึกถึงครอบครัวให้มีความสุข ญาติทั้งหลายให้มีความสุข ทั้งที่อยู่และจากไป ให้ได้รับในกุศล ที่พวกเราได้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติ ได้ให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง อาหารทั้งหลายได้ถวายดีแล้ว จิตที่ได้ฝึกดีแล้ว กุศลที่ได้ทำไว้ดีแล้ว ให้มีความสุข ภายในก็สงบไปเรื่อยๆ จิตภายในก็ปล่อยวางไปเรื่อยๆ เมื่อเราเห็นอยู่อย่างนี้ รู้อยู่อย่างนี้ อยู่กับการเห็น ร่างนี้ก็นั่งอยู่ ยืนอยู่ เดินอยู่ ไปอยู่แค่การเห็นอยู่ รู้อยู่ ตัวสภาวะจิตข้างในมันก็จะเกิดดับเกิดดับไปด้วยตัวของมันเอง แม้แต่สงบก็ไม่ยึดมั่นว่าเราสงบ แม้ไม่สงบก็ไม่ยึดมั่นว่าเราไม่สงบ ไม่มีเราในที่ไหนๆ มีแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กำลังเกิดแล้วดับไปเป็นธรรมดานั่นเอง ภายในก็สงบไปเรื่อยๆ จิตภายในก็ปล่อยวางไปเรื่อยๆ เรื่องราวข้างนอกไม่มีวันจบ ที่จบก็จบด้วยจิตภายใน เหมือนคนเล่นกระโดดหนังยางตอนเด็กๆ เล่นที่หัวเข่าบ้าง คนก็กระโดดข้ามได้ ถึงเอวบ้างก็กระโดดข้ามได้ ไว้ที่คอกระโดดข้ามได้ ไว้ที่ศีรษะก็กระโดดข้ามได้ หนังยางที่ขึ้นไปทีละขั้น ไม่ใช่อุปสรรค แต่มาเพื่อฝึกฝนช่วยเหลือให้เราเนี่ยข้ามผ่าน มันเป็นสิ่งที่มาช่วยให้ข้ามผ่าน ฝึกให้ข้ามผ่าน เรื่องราวคำพูดทั้งหมด เหมือนมีอุปสรรค แต่พอเราข้ามผ่านได้ เราก็เลยขอบคุณในสิ่งเหล่านั้นที่มาช่วยให้เราผ่าน แต่ตอนที่ไม่ผ่านก็อาจจะอึดอัดขัดเคือง แต่พอผ่านได้เราจะขอบคุณในทุกเรื่องราวว่า คนทั้งหลายนี้ไม่ว่าลูกว่าพ่อว่าแม่ว่าใคร มาช่วยทั้งนั้น พระพุทธองค์ถึงตรัสบอกว่าเทวทัตกับลาหุนเนี่ยเรารักเท่ากัน ลาหุนน่ะเป็นลูก เทวทัตมาจองเวร แต่พระพุทธองค์ก็รักเท่ากัน เพราะอะไร เพราะว่า ไม่เจอใครเลย ข้างนอกก็เทวทัตทำร้าย ข้างนอกเป็นราหุลเป็นลูก แต่ข้างในจริงๆไม่ได้เจอใคร พระพุทธองค์ก็ไม่ได้เจอใคร ในที่ไหนๆ เพราะฉะนั้นความรักของพระพุทธองค์นะ จึงเท่ากันทุกคน เพราะไม่มีใครในที่ไหนๆ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ หมดจดโดยสิ้นเชิง เราเดินตามทางพระพุทธองค์ละชั่วแล้ว ทำดีแล้ว แต่เราต้องมาทำจิตให้ผ่องใสเพราะ ทำความดีแต่ไม่ยึดติดในความดี จึงหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงนั่นเอง ภายในเราสงบไปเรื่อยๆ จิตภายในเราก็ปล่อยวางไปเรื่อยๆ ก่อนจะออกจากการนั่งทุกครั้งเวลาใครเรียกอะไรก็ตามเราไม่รีบลืมตา เรานิ่งอยู่ภายในสงบอยู่ข้างใน ตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆ ตั้งจิตกลางหน้าอกว่ากลับเบาๆ เหมือนเราดำอยู่ใต้น้ำลึกๆ เราค่อยๆลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำช้าๆ ในความสงบ ในความสบาย ในความนิ่ง รู้สึกถึงลมหายใจเบาๆ ละเอียดอ่อน ค่อยๆสูดหายใจยาวๆขึ้นที่สมองช้าๆ ค้างไว้นิดนึง แล้วก็ซึมซับกระแสที่ดีงามของเราเอง คลายลงมาเบาๆ สบายๆ เป้าหมายเพื่อคลายการยึดติด เราฝึกจิตเห็นความจริง แล้วคลายการยึดติด อะไรที่ยึดติดน้อมไปสู่การคลายการยึดติด ไม่ติดทั้งถูกหรือผิด ใช่หรือไม่ใช่ เราเดินทางสายกลาง เห็นความจริงว่ามีแต่ทุกข์ที่เกิด แล้วทุกข์ที่ดับ เพราะไม่รู้ไม่เห็นความจริง จึงอยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ พอดับทุกข์เราปล่อยความอยากทั้งหมด กลับมารักษาจิต เห็นการเกิดและดับไป เห็นตัวตนแห่งความทุกข์ที่เกิดแล้วดับไป จิตก็หลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่น ค่อยๆสูดหายใจยาวๆอีกครั้งหนึ่งขึ้นที่สมองช้าๆ ค้างไว้นิดนึง ค่อยๆคลายเบาๆ ซึมซับกระแสแห่งการคลายการยึดติด สูดหายใจครั้งสุดท้ายด้วยความสดชื่นเบาๆสบายๆขึ้นสมองช้าๆ ค้างไว้นิดหนึ่งสบายๆ แล้วค่อยๆคลายเบาๆ ช้าๆสบายๆ แล้วค่อยๆลืมตาเบาๆสบายๆตาทอดต่ำไว้ ข้างในก็เห็นอยู่ รู้อยู่ เห็นร่างนี้นั่งอยู่ รู้อยู่ข้างใน ที่จิตข้างในมันก็รู้สึกด้วยตัวของมันเอง แล้วค่อยๆปรับสายตาให้สูงขึ้นช้าๆสบายๆไม่รีบ ก็ขออนุโมทนาพวกเราทุกๆคนมาสร้างกุศลบารมี เป็นความสามัคคีรวมกันในวันนี้ ให้ทุกคนได้มีปัญญาสว่างไสวมีความสุข ตนเองมีความสุขครอบครัวมีความสุขอยู่ที่ใดไปที่ใดให้สว่างไสวมีความสุข ด้วยคุณแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จากจิตที่ฝึกดีแล้วเทอญ มาสวด